สาม
ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มสามสิบเจ็ดนาที เราต้องเดินทางกันแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปบ๊ายบายยายวันกันก่อน พระเจ้าเห็งไปกันนะ
มึงหยิบไปใจ
สวยข้าวเหนียวเราไปด้วยกัน
โอ้ไปไหนครับเก่ง
ถ้าเจอเกมไปกาญจนบุรีก่อนนะเมื่อกี้อย่าหายกับสวยไปนั่นเด้
กลัวกลัวหอมกลัวหน่อยเก่ง
แต่ว่าติดสัญญาผิดคนละซ่องปะซ่องบอกเขาเจ้า โอ้ยไปด้วยสิคะสวย
เก่งกลัวล่ะ
เพื่อทำลายข้าวของ <laughs> เดี๋ยววัน ไปกันเด้อบ๊ายบาย
ไม่ต้องเอาลูกกูไปเด้อสู
ไปส่งไหนอยเร็ว
ตอนลูกไปมันนอนน่ะ
ไม่เข้าไปยัง
ไปแค่นั้นล่ะไปสองชีวิตน่ะไป
ไป
ไปสองชีวิต
ไปเราไปขึ้นรถกันเถอะ
เออ มันยังไม่ยาก
บอบอบอข้าวสวยหอมข้าวสวยหน่อยขอหอมข้าวสวยหน่อย
ไม่
ขอหอมข้าวสวยหน่อย
เก่งกลัวล่ะ
ทำได้ข้าวของ โอ้อุตส่าห์ลุกขึ้นมาส่งบ่ลูกมามามา
โอ้โหงอนแหละ
เวลา
บ๊ายบายนะ
ยายมาลูกเดี๋ยวยายมาไปแป๊บเดียว
เดี๋ยวกลับมาหานะ
เดี๋ยวยายมาโอ้ยกูรีบตนได้สัวอืม
ไป เราต้องออกเดินทางกันแล้ว เราเลือกเดินทางตอนกลางคืน
เอาด้องน้องหาละ
เพราะว่า อ่า มันจะได้ขับรถง่าย แล้วเวลาเด็ก ๆ ฉี่อะ เด็ก ๆ จะได้แบบหาที่ฉี่ง่ายสะดวกสบายเนาะ คนไม่เยอะเนาะ แล้วก็ตอนกลางคืนเด็ก ๆ นอนก็จะได้แบบเดินทางสะดวก
เร็วเร็ว
พร้อมยังข้าวเหนียว ไป
เร็ว
เดี๋ยว
นอนไปเลยก็คือนอน
จัดไว้อย่างดี
นอนไปเลย
ทำไงทำไงทำไง
เอามึงโดดบ่เป็นซะบ่
คุณคุณ
เดี๋ยวยายก็มานอนด้วย
เปิดประตูเปิดประตูหน่อยได้ไหม
มันค่าสุดบ่วะแม่
อ้าวเอ๊ะอุ้ย
คือบ่มาทางนี้
โอ้
เอาเมื่อกี้วันเปิดออกทางนี้มันง่ายเลยเดี๋ยวเมื่อกี้นี่
เออคือบ่มาทางนี้
เออ
เดี๋ยว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย แต่ลิตุนให้ซัว
อีนี่ก็อยากนอน
เดี๋ยวยายมาลูก เดี๋ยวเราค่อยไปเที่ยวกันหมดนะ ให้พ่อให้พ่อแบงค์พาไปนะลูกนะ
อีนี่ก็อยากนอนไปอยากไปนี่
เออ เดี๋ยวก็เดี๋ยวนอนน้ำยายนอนกับยาย
อาแม่
เออ เดี๋ยว เออ bye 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 พี่บัสเอ้ย bye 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 แม่สวย
บ๊ายบายยายวัน
bye bye ยายวันก่อนลูก
ลูกกูแล้ว
เบื้องหน้ายายวัน
โอ้ยไป bye bye เดี๋ยวมานะคะ
ไม่อยากบอกไปหรอก
เดี๋ยวยายวันเราสิให้
ไปแค่อาทิตย์เดียวเอง มึงบางเดียวมันบอกเลยมันอยากไป <laughs> บางเดียวอยากไปแล้วบอกเลย
อีเขาไม่ขึ้นอะไรวะ
เก่งเก่งขวางมันหรือยัง
ยัง
กระจันมันไปกวน พูดน่ะหมอนแม่
ไป
อืมไป
โอ้ ที่ ที่แหม
ที่ย่างกวาง
โคตรดีอะ
เออหมอนหมอนยาง
ก็เจ้ามาว่ารถคันนี้มันแคบหมาอยู่ได้จั่งใด
บ่แคบเด้อนี่ อ๋อ ข้องอันกันมันอันนี้บ่
มันไปกวนอืม
มันย่างไปข้างหน้าบ่
กันทุกอย่าง
เวลาเปิดประตูมันก็ลอยลงก่อน
แบบนี้อยู่กึก
อืม
บ๊ายบาย
นอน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  ไปกันเด้อพี่น้องเอ้ย เจอกันอยู่กาญจนบุรีเด้อค่ะ
บ๊ายบายพุ่นน่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย